ยังไม่ได้จกเลยตำรวจมาแล้วฮัลโหลอะไร ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาแค่นั้น บอกมา
ยังไม่ทันจบเลย
ขนาดยังไม่เริ่มตำรวจก็เปิดบ่อแล้วอะ พี่ว่าพี่จะเอาด้านล่าง พี่จะเอาด้านล่างนะ
โอเคพี่
รอมาให้ครบก่อนนะ
ฮัลโหลพี่เป้ง
น้องอยู่ตึกไหนกันเนี่ยไม่บอกพี่สักคำ
ตึกปีนนะพี่ตึกปีน
แล้วเอารถจอดไว้ไหนอ่ะ
พี่จะเอามาล่อด้วยเหรอถ้าไม่ล่อพี่
ก็วิ่งเอาใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
วิ่งไหมพี่
มามามา
แอบแอบก็ได้ พร้อมหรือเปล่าแค่นั้น
ดอดงบันไดระวังหน่อยนะ
ได้ได้ได้
จัดไป
ลุงพอไหม
ลุงพร้อมแต่อีกสาม
เออแล้วเขาไม่ได้ save ชุดอะ
สี่
อ๋อเดี๋ยวเขาไปเซฟก็ได้
วางแผนตั้งนาน สรุปตำรวจโดนตำรวจจับก็ไม่เอา
เธอกินข้าวยังอ่ะ
<laughs>
นะดูในดักแชทเอานะนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยจบ
กินแล้วค่ะ
ได้ได้ได้
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
โอเคจบเลยจบเลยจบเลย
โอเคโอเค
จบเลยจบเลย
จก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 
จบเลยจบเลย
ดีได้ไหม
พี่มอลลี่อยู่ไหนอะ
อย่าเปิดตะโกนกันนะ
พี่มอลลี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ยอย่าเปิดตะโกนกันนะ
ขบวนการจกปูนะคะ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีไม่ได้เป็นผู้โชคดีก็ไม่เอานะทุกคน สวัสดีทุกคนตอนดึกด้วยนะคะ ชี้สวย
เอาไงต่ออะ
เธอเรียกอะไรเธอเรียกอะไร
เอาเขา1247เขา247
โอเค
เอาให้หนูเก็บเหรอ
ไม่รู้อะเขาให้น้อง
ส่งให้พี่อมรเลย
โอเค ตำรวจจะมาปะเนี่ย พี่แป๊บนึงพี่จะได้ละจะได้ละ
จบอยู่เหรอ
ตรงนี้รอเหรอหรือว่ายังไง
เดี๋ยว
พี่มอนเป่าอะไรพี่กระเป๋าอะไรพี่
มาแล้วครับไป 127ครับ ลงไปกันก่อนเลยครับลงไปกันก่อนเลย
เอาเดี๋ยวพี่เป้งไม่ได้เอารถมา
โอเค
เอามาเอามา
ไปไป
มามามา ไปที่ตึกนู้นอะ
โหตำรวจมา
ไปแว้นกับพี่แล้วกัน
เอาปูนไว้ยังเธอ ปูนไว้ยัง
เก็บแล้วค่ะเก็บแล้ว
เหลืออีกกองหนึ่งอะ
เอา หมดแล้วนี่ เอาแล้วลิ้นลงทางนู้น ยังไงนี่
มาจบตึกนี้เลยใช่ปะ
มีกี่กองอะตึกเนี้ย
ห้าน่าจะห้าเดี๋ยวพี่ล่อให้ก็ได้
อุ้ย
เอา
อุ้ยพี่ขอโทษพี่
อีกคนนึงอะอีกคนนึงอะ
พี่จกเลยจกเลยพี่จกเลยหนูพลาดแล้วจกเลยพี่
จก จกเลยจกเลยไป
ใครวิ่งอยู่พี่อมรใช่ปะ อุ้ยเดี๋ยวมารีแอบ เองดีกว่าทุกคน โหตำรวจมาแล้วอะ โอเค
ต้องเกมให้ใครอ่ะ
พี่เดี๋ยวหนูแอบเองพี่เดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวพี่เกมให้เรา
เดี๋ยวให้พี่เป้งรอ
กระเป๋าอะไร
247 247 247 247เพื่อน โอเค
มารีเลขอะไรมารีเลย
พี่ 247 พี่247พี่ลงเลยตำรวจมาละ
จบยังจบไปยัง
ไป
จบไปแล้วพี่
หรือกองจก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 
จบได้นะเนี่ยจบได้นะเดี๋ยวจบเอง
จบจบจบ มาละมาละ
มาแล้ว
ขึ้นตึกปะเนี่ยตำรวจอะ
สองคัน
พี่ถ้าเขาถามว่ามีแค่นี้พี่บอกมีแค่นี้นะ
ได้ได้ได้
อุ้ยตำรวจมาแล้วทุกคน โหขึ้นตึกนี่ซวยเลยนะพี่ของเขียนมา ลงเลยพี่ลงเลย
แอบแอบเลยแอบเลย
รอดปะเนี่ยรอดปะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วลงได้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  หมดแล้วหมดแล้ว
ไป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 ด่วนด่วน ทางนี้ลงไม่ได้หรอ เอ้า โอ้ยหัวโตนั่นเองมาลิ สูงอะ ลงฝั่งเดียวเหรอตึกนี้ แล้วเราจะพูดเบาทำไมเนี่ยกลัว ทุกคนตกใจอะอะไรอะไรแบบตื่นเต้นนะ ไปก่อนไปก่อนทัวร์นี้ที่เขา
หลุดหลุดหลุด
โอเค
<laughs>
work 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 แผนนี้ work สุดยอดสุดยอด เอาเราเอารถ เธอเอารถคันใหญ่ไปนู่นเหรอ
ฮะ
จะเก็บรถคันใหญ่หรือเก็บบนบ้าน
เดี๋ยวเก็บบนบ้านก็ได้ เมื่อกี้แม่งตำรวจแม่งชนเขารถแดงเลยอะ
ใช่เหรอ
แดงแบบแดงแป๊ดอะ
<laughs>
แอ๊ะ แม่ง
เมื่อกี้ไปไหน
อะไร
มันพุ่งไปไหนแล้ว
อยู่ไหนแล้ววะ
เอาพุ่งไปไหนแล้ว
อ๋อเก็บ ไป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 
ไปเก็บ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 
เลือดเธอเหลือเท่าไหร่
ไปไหนอ่ะไม่เก็บก่อนเหรอเก็บรถเหรอ
ไม่เก็บ
ไม่มันอยู่ในตัวเขาไง
อ๋อ มีอยู่ในตัวเธอเท่าไหร่
ใช่ใช่
มีอยู่ในตัวเธอเท่าไหร่
ฮะฮาลู
ห้าลูกโอเคเก็บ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 บ้านเก็บ
เก็บก่อน
เก็บเก็บเก็บ
บ้าน
เก็บของ
เก็บบ้านเก็บบ้านเก็บ ห้าลูกเหรอตัวเธออะ
ใช่ใช่ใช่ก็เขาขึ้นไปอีกตึกหนึ่ง
ไปจกมาเพิ่มเหรอ
ใช่พี่
จบเพิ่มด้วย
โอ้สภาพ
ถึงว่าตำรวจมา
รู้ไหม รู้ไหมแค่เราไปจก
<laughs>
สวะสวะ
รอบเดียวรอบเดียวตอนเนี้ย บวกที่
ลิดกระเป๋าอะไรอ่ะ
มะลิห้าถุงใช่ไหม
154
มะลิมีห้าถุงใช่ปะ
ใช่พี่ พี่เป้งอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่มีในตัว 15ถุงอะ
โอ้โห 20
เอ้าขอโทษ
โอเคสวยทุกคนรอบนึง20ลูกโคตรคุ้มเลย
15ถุงหนูไป พี่เกมทีนี่พี่ติดคุกเป็นวันเลยนะบอกเลย
อืมพี่เป้งอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้ายเขียวป้ายเขียวป้ายเขียวมีหลายก็มีข้างล่างตรงไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
โอเค
ไม่ได้ด้วยตี
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่โดนจับอยู่เนาะ <laughs> ไม่รอด
ฮะพี่โดนจับ
ใช่
เออนิสัยปะ
ไปโดนนะ
พี่ไม่มีของ
ครับคุณตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ปะ
เดี๋ยวเขามานะเดี๋ยวเขามา
ครับ
พี่เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูมา
ใช่ครับแต่ว่ามีคนมาจกไปก่อน
โอเค
<laughs> ใช่ครับผมขึ้นไปเมื่อกี้แล้วแบบมันจกไปแล้ว ใช่ครับ
โดนอะไรเนี่ย
ขอบคุณครับ เออเดี๋ยวรบกวนมารีมารับพี่หน่อยได้หรือเปล่า
ได้ได้พี่ส่งจีมาส่งจีมา
พี่อยู่คุกค่ะ
คุกใหญ่
น่าจะปะใช่น่าจะประมาณ5 นาทีอะ
เอ้าแล้วพี่เกมได้ไงอ่ะ
คุณ คือแบบ รอเออมันเหินผิดพลาดนิดหน่อยนะคุณตำรวจเขาเก่งด้วย
อ๋อโอเคโอเคพี่ได้ได้
ใช่ครับใช่ใช่
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
โอเคครับครับ
โอ้พี่อมรเดี๋ยวไปรับพี่เป้งเกม
โอเคโอเค
เขารอให้เมื่อกี้
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณทำเพิ่งออกจากอันนี้เหรอคะ
อะไรครับ
เพิ่งออกจากคุกเหรอหรือว่ามาทำอะไร
ใช่ครับเพิ่งออกจากคุกครับ
อ๋อทำอะไรเหรอคะทำงานดำเหรอ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้มารอ
คุณ รอพี่ชายค่ะพอดีพี่ชายอยู่ข้างใน
ครับผม
คุณชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อไข่ตุ๋นครับ
อ๋อยินดีที่ได้รู้จัก
เอ้ยระวังรถลบนะครับ ครับยินดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมะลิค่ะชื่อมะลิค่ะคุณไข่ตุ๋น
อ๋อมาคุณมา
ค่ะ อุ้ยมันตลก
คุณอลิสครับ อ้าวใครเนี่ยโอ้
โอ้ย เดอะเค้ก
อะไรน้อง ก็เห็นรถคุณอลิสพี่ก็คิดว่าอลิสซะอีก
ทำไมก็รถลิฟต์ก็เหมือนรถหนูนั่นแหละ
อ่าโอเคโอเค
<laughs>
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้พูดจาพี่แบบเนี้ย
ฮะ ไม่หนูก็พูดปกตินะ
ทำไมเดี๋ยวนี้พูดจาพี่แบบนี้
แล้วพี่ทำไมพูดจาแบบนี้กับน้อง
หึ
ขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับ
ดีมาก
แบบถ้าแบบ เรามีรถแบบนี้สักคันก็คงดีเนาะ
แล้วพี่อา32รถแรงๆสักคัน
ใช่ จกปูนได้เป็นร้อย
หนูคงได้ตีอาวุธอ่ะ
เมื่อกี้พี่แบบลองเหินใหม่ๆดูไงมันก็เลยแบบ ติดต้นไม้ไง
<laughs>
จะได้จำไงว่าแบบเออตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs>
แต่ถ้าแบบได้พี่สะใภ้ รวยๆก็คงดีนะพี่จะได้แบบ พาน้องไปจกปูนไปจกสายไฟอะไรอย่างเงี้ย
พี่สะใภ้ โอ้
ดีปะ
ไม่ดีอะ นั่นไงผู้เสียสละ <laughs> พี่เพลงเกม
โอ้ยเพ่เกมได้ไงพี่
อ่ะเมื่อกี้แบบลองเหินใหม่ๆดูไงเหินประหลาดอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ใช่เหินแปลกๆ
เป็นไงพี่
กีตาร์
เดี๋ยว
เสียงแว่วๆฮะเมื่อกี้
วันหลังนี่คือแบบตำรวจตามไม่ได้แน่นอน
กีตาร์
เอ้ย
โคตรตึง เอายัง
เอาแต่เอาตึกไหนต่อตึกใหญ่เหรอ
ปะ อีกสัก
เปล่า
ขาดใคร
รอบไหม
เมื่อกี้มีคนบอกว่าชอบมาแหละ
ไปปะ
ต้องต้องไปพาวก่อนปะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้
มานี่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 
อืมจะเอารถล่อกี่
ต้องไปพาวก่อนปะ
เมื่อกี้
คันนะ
ไปกันไปกัน
ล้อคันเดียวเหรอ
สอง
สองคันพี่
มีรถอันนั้นกับรถอันนี้
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
งั้นเดี๋ยวเราวิ่งไป
งั้น
เอาแฟดจีทีล่ออีกคันนึงนะ
ก็ได้
จะวิ่งไปเลยเหรอพี่
อะไรนะครับ
เอามีพี่มีแฟดป่ะเอาแฟดอีกคันสักคันไหมล่ะ
อยู่กับม้า
ฮัลโหลครับมีไปส่งได้ไหมอะใครว่างบ้างอะ
อะไรนะครับว่าไงครับ
ว่า
ไปส่งได้ไหมครับ
เอาได้ค่ะได้ได้
ส่ง ที่ไหนครับ
ส่งพาวครับส่งพาว
เอ้ยเดี๋ยวจะไปเผาด้วยอะเอาไงดี
อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวไปส่งเองครับ
ไปพาวไปพาว คันไหนบ้าง
เอาโอเค
ไปเลยไปเลย
ไปปะไปพาวรถปะ
เรียบร้อยตำรวจ
ส่งตำรวจให้พา
โอ้โห
เดี๋ยวไปพาวรถแป๊บนะครับพาวรถแป๊บนึง
<laughs> ไปส่งตำรวจ
อะไรคือ
ใช่เดี๋ยว
จบแล้วเห็นหมดแล้วตำรวจโยกโอ้ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย ทุกคนตำรวจโยก จังหวะตำรวจโยกอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย จบแล้ว
จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกพี่อยากฝึกขับคันนั้นด้วยไง เพราะแบบมันเป็นรถที่แบบ
อ๋อ
พอเราพอจะซื้อได้
อืม
แต่ถ้าได้พี่สะใภ้รวยๆก็มันก็จะดีนะ
เฮ้ย
ใช่ปะ
พอพอล้มเลิกความคิดซะ
น้องก็จะได้ไม่ลำบาก เออว่าแต่
ตำรวจไม่อยู่อ่ะพี่
แหวน story ใช้ของเยอะปะ
ไม่เยอะ
อืมพี่จะได้
ทำไมพี่เอาไปทำอะไรแหวนอะ
พี่จะได้ไล่เคกหนุ่มๆนี่มาจีบเราไง
ไม่มีหรอกหนุ่มๆอ่ะ
<laughs> อ้าวอลิสบอกพี่เมื่อกี้เอง
มีแต่สาวๆอ่ะพี่
สาวๆเหรอ
เอาเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ก็อย่าให้เห็นว่าแบบมีหนุ่มๆมาจีบแล้วกัน
ไม่มีหนุ่มๆอ่ะ มีแต่สาวๆ หรือเราคิดไปเองตำรวจรู้หมดเลยแผนการเรา ตำรวจไปไหนอ่ะ พี่กลับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูเนี่ยหนูตามไป สวัสดีค่ะพารถหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อคุณมารีด้วยครับเสียงคุณ
อ่ะ ใช่ค่ะ
เลขอะไรครับ
อืม IZQ 394ค่ะ394
ไออะไรนะ
IZQ ค่ะ เราเรียกเราบอกว่า ICQ นี่เขาจะเข้าใจปะ
IZQ 394
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวลุงใส่บินด้วย
ไอค่ะ
ไม่ทันละ
<laughs> แต่
สรุปวันนั้น20ลูกไม่ได้อะไรเหรอ
โอ้โหน้ำตาจะไหล300ลูกแล้วค่ะลุง
อ่า จัดไปอีก1,000ลูกไป
อื้อหือ <laughs> แหมอีกพันลูก <laughs> เจอกันนะคะ
ครับลูกต่อไปครับ
ฮัลโหล
เธออยู่ไหน
นี่เขามาพารถกำลังไปอพาร์ตเมนต์ค่ะ
อ๋อโอเคเขารออยู่อพาร์ตเมนต์นะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
นี่กลัวเราหายดิ มีแบบโทรตามเราด้วยอ่ะ ตำรวจโยกเห็นแผนการเราหมดแล้วเมื่อกี้ จังหวะทุกคนคือจังหวะเมื่อกี้โบ๊ะบ้ามากเลยนะที่ตำรวจยกมาแล้วก็แบบไปส่งหน่อยครับอะ ฮึบ
จอดไม่ให้รถเข้าเลย
โอ้โหแล้วทำไมตำรวจหยกต้องมาเห็นพวกเราด้วยเนี่ย
เออเขาเห็นพวกเราอ่ะจบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้ว
เริ่มขบวนการ ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาดีกว่า ขนาดนี้แล้วบอกรักเธอ <laughs> ยังไม่ได้จกเลยตำรวจมาแล้วฮัลโหลอะไร ยังไม่ได้ตกเลยอะตำรวจมาแล้วเมื่อกี้เขาได้ยินเสียงตำรวจ
เดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวพึ่งนะ ข้างนะ
พี่เอายังไงพี่เป้งมายังข้างล่าง มากี่มายังนอก
เอายังเอายัง
พี่มากี่มายังพี่มากี่
พร้อมแล้วนะ
มากี่อะ
พร้อมแล้ว แป๊บนึงรอพี่เป้งก่อน
ลุยเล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 ย
อ่ะลิศเอาเลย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 
จกเลยจกเลยจกเลย
โคตรเท่โคตรอันตราย ขอโทษจังหวะซาวช้าไปหน่อย <laughs> นาทีนี้ครับนาทีนี้ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะปูนจากโนวันใกล้จะหมดแล้วนะคะเพราะว่ามารีกำลังจะไปสร้างบ้าน <laughs> เล่นเองแกงเอง โหตำรวจมาโคตรเร็วเลยอะ
เดี๋ยวเขาไปคนเดียวนะ
247เนี่ย
มาใกล้ๆเสียว โอเค
<laughs> ฟังเรือหางยาวหุยใจร้าย พี่เอายังเอายัง มาเร็วมาเร็ว
127 127สวย
เอา พี่อมรพี่อมรอยู่ที่สองถุงพี่อยู่ที่สองถุง เอ้าหนูนอนนี่เลยนะ
ฮะตอนนี้ตอนนี้ <laughs> เราไปอีกสักพักหนึ่ง พี่เป้งพี่เป้งนอนพี่นอน
อะไร
พี่นอนนี่นอน
พี่อันนี้
ไปแล้วเหรอ
ยัง
ตำรวจยังไม่ไปตำรวจยังไม่ไปนะทุกคน
เราพี่บอกด้านหลังไหมมาลิ
ใช่พี่แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ปลอดภัย
<laughs> เฮ้ยรถหมอ มาลิรถหมอ
ไหน
เมื่อกี้รถหมอไม่ใช่รถตำรวจ
ใช่หรอหมอหรือตำรวจพี่
เมื่อกี้หมอ
อ๋อ แล้วจะกระซิบทำไมนะ โอเคเคลียร์ เคลียร์ทุกคนไปได้ <laughs> ไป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  กลับมาทำไมอ่ะ
มาลีแป๊บแป๊บแป๊บมาลีแป๊บเหมือนมีตำรวจรออยู่ด้านล่างมาลีลีขึ้นไป
อะไรอะ มีตำรวจอยู่ข้างล่าง
นอนมาลีนอนพี่เป้งโดนจับไปแล้ว
โอ้ยพี่ชายเราโคตรบื้อเลย พี่เดี๋ยวหนูลงไปแล้วถ้ามันเคลียร์แล้วหนูจะส่งมาในดักแชทนะหนูเอาไว้ในตัวพี่นะ
กำแพงข้างบนหัวอย่างเดียวไหม หาทางขึ้นดิ
เฮ้ย
เออเนี่ยบันไดขึ้นอยู่นี่
เฮ้ยได้ยินเสียงตำรวจอ่ะโอ้โหพี่ โอ้ยเรียบร้อยเลย
มอบซะ มอบ มอบเท่านั้นแหละ เดี๋ยวลุงรีหูแป๊บ
เรียบร้อย
ปูนเจ็ดสร้างบ้านเหรอ หรือยังไง7535
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินลุงไหมครับ
ได้ยินค่ะลุง วันนี้ผิดไปแล้ว
ชื่ออะไรครับ
ไม่ได้แต่เวลานี้ไม่ได้
อ๋อมารีอ๋ออ๋อมารีครับอ้าวเมื่อกี้เพิ่งหนีไปไม่ใช่เหรอ
เปล่าหนูผิดไปแล้วลุง
โอเค
เยอะนะเราอะ
ผิดก็ส่วนผิดเนาะ
สร้างบ้านนะ
โอเค
ทำไมเขาไม่จก
หนูจะไม่
เดี๋ยวลุง
รถ
ทำแล้ว
ขออนุญาต
จริงนะผมไม่เข้าใจ
หนูจะไม่เดินทางสายนี้แล้วโอเค
ขออนุญาตค้นตัวเนาะ
ไอ้รถมาสโคสี
หนูจะไม่เดินทางสายนี้แล้ว
ดำชมพูอะ
ปูนสองนะ
ลุง
รถมาสโคดำชมพูอะที่ตกตึกนู้นอะ นั่นแหละลุงขึ้นไปลุงเลยเห็น
<laughs>
ใช่ไหม
โอเค
ได้ไหม
ขออนุญาตเจล
รอโดนคู่นะ
อืม
ลุงลดให้เขาหน่อยได้ไหมลุง
ไปวะหน่อย
ลดให้แล้วครับลดจาก10เหลือ6เนี่ย
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะลุง
ไว้เจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะคะอย่าลืมคิดถึงมารีนะลุง
<laughs> ลุงอย่าลืมคิดถึงว่าผมนะ ทั้งลุงหล่อทั้งลุง
<laughs> ลุงหนูต้องทำมาสังคมมันบีบ ลุงเขารู้ได้ไงแล้วเราอยู่ข้างบน
ขออนุญาตเจลนะปูนสองโอเคไหม
โอเคค่ะลุงโอเคครับ
ลูกตั้งคดีว่าปูนสองมาเละบอกสังคมมันบีบเนาะ
โอเคลุง หนูต้องดิ้นรน บุญสองวันนี้บอกสังคมมันบีบอะ ไม่น่าเลยเรา อ่ะ ใช่ขบวนการจบลงแล้ว <laughs> ขบวนการจบลงแล้วค่ะทุกคนขบวนการนี้ เดี๋ยวมารีก็คงลง stream นะคะทุกคนแล้วก็ งานดำจบแล้วต่อไปต้องไปหาตังค์ไว้สำหรับ จ่าย ค่าปรับ <laughs> เกลียดนะไม่เศร้าอีกแก วันนี้น่าจะโอเคแล้วทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้ไม่นอนดึกด้วยเดี๋ยววันนี้จะลง stream แล้วค่ะต่อไปเป็นหน้าที่ของงานข่าวที่วันนี้ต้องหาตังค์ไว้สำหรับ support แก๊ง สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
No one in the city พวกกู smoke กันอยู่ประจำมา long time ไม่มี limit พวกกู fight กัน all the time เงินทองไม่มี limit พวกกู spend it in the city no one in the city no In the city no one in the city พวกกู smoke กันอยู่ประจำมา long time.